ความสุขอื่นเสมอด้วยความสุขด้วยความสงบไม่มี สงบภายนอก ดับความวุ่นวาย สงบภายใน ดับความ พยาบาทอาฆาตไปดับเวรภัย พระพุทธเจ้าสรรเสริญการปฏิบัติบูชา มากกว่าอามิสบูชา เป็นไปเพื่อความเจริญ เป็นไปเพื่อความก้าวหน้าเป็นไปเพื่อความ ดับกิเลส ตัดภพตัดชาติในการปฏิบัติ บูชา ทำให้เกิดสติเกิดปัญญาอย่างแท้จริง การปฏิบัติบูชาจึงเป็นบูชาที่สำคัญ เป็นบูชาที่เป็นไปเพื่อความเจริญเพื่อความก้าวหน้า เพื่อสติเพื่อปัญญาเพื่อความดับทุกข์อย่างแท้จริง เป็นการเข้าก้าวไปสู่ พระนิพพาน นิพพานอยู่ที่เดิม อยู่ที่คนเดิน จะเดินไปข้างหน้าหรือมาจากข้างหลังหรือจะหยุดกับที่ หรือหันหน้าหนีไปเสียแล้ว แต่เราหันหน้าเดินไป สู่พระนิพพานนิพพานเหมือนกับ ถ้าเปรียบเหมือนกับกรุงเทพ เราก็เดินไป นิพพานอยู่ที่เดิม แต่การก้าวเดินของเรา มันเป็นก้าวใหม่ ก้าวเข้าไปใกล้ ก้าวเข้าไปหา เป็นการพุทธบูชา อย่างก้าวทุกก้าวอย่างที่ผ่านมา ถวายเป็นพุทธบูชาทุกก้าวเดิน ก้าวต่อก้าวก้าวไปข้างหน้า ก้าวหาความสงบ ก้าวไปพบกับความสุขอย่างแท้จริง จากการเจริญภาวนาฟังธรรม เป็นการฝึกการหัดการขัดการเกลา ให้จิตของเรา เข้มแข็งในการฝึก ใสสะอาดด้วยการขัดเกลา ความโลภให้บางเบา ความโกรธให้เบาบาง โมหะ ให้เหือดหาย ความสดชื่นความแจ่มใสอย่างแท้จริงได้เกิดได้มี จะเป็นกรรมฐานข้อใดข้อไหนแบบใดแบบไหนก็เป็นไป เพื่อการขัดเกลา เพื่อความเบาบาง เพื่อความไม่หนักอกไม่ทุกข์ใจ เยี่ยมลมหายใจเข้าพูดหายใจออกโท สูบเข้าเป่าออกสูบเข้าเป่าออก ใช้ลมขัด อย่างแรกละขัดอกขัดใจ ไม่อยากทำก็ทำก็ฝึกก็อดก็ทน ขัดอกขัดใจไม่เป็นไปตามที่ต้องการมากนัก รักในการประพฤติปฏิบัติ มันอยากหลับอยากนอนก็ขัดเอาไว้ มันอยากลุกอยากมาอยากไปก็เอาไว้ก่อน มันอยากพักผ่อน ก็วางเว้นไว้ ขัดมันซะก่อน ฝึกมันซะก่อน ที่เจ้านี่ว่าบุคคลที่ฝึกดีแล้ว ประเสริฐสูงสุดกว่ามนุษย์และเทวดา วิชาจรณะสัมปันโน โสเสโทเทวมนุสเส มนุษย์ที่ฝึกหัดประพฤติปฏิบัติด้วยวิชาและจารณะ ความรู้และความประพฤติ วิชาคือความรู้ จารณะ คือจริยามารยาการฝึกการหัดนะจารณะ มันต้องได้ทั้งสองอย่าง รู้ด้วย แล้วก็ปฏิบัติด้วย มันจะช่วยให้สมบูรณ์ รู้อย่างเดียวไม่ปฏิบัติเมื่อเราอ่านสลากยา แต่ว่าไม่กิน ยานี้ดีกินแล้วแก้ปวดหัว อ่านจบก็วางไว้ แล้วก็อ่านให้คนนั้นฟังคนนี้ฟัง ยานี้ดีกินหลังอาหารแก้ปวดได้ดีแล้วก็วางเราไม่กิน เหมือนที่คุณมีความรู้ รู้พระธรรมวินัยพระไตรปิฎก หยิบยกมาแสดงแต่ตัวเองไม่ปฏิบัติตาม กลายเป็นผู้อ่านสลากยาให้ผู้อื่นฟัง ส่วนผู้ปฏิบัติแต่ไม่รู้ ก็บอกอย่างนี้กินแก้ปวดกินหลังอาหาร วันละสามเวลากินเลย ไม่รู้ว่าผลิตมาจากไหน ดูว่าใช้ได้มันยังไม่หมดอายุก็กินเลย เหมือนผู้ปฏิบัติแต่ไม่รู้ ก็ยังได้รับประโยชน์ความปวดหัวตัวร้อน จากยาเหล่านั้น มันก็แก้ได้ แต่ให้ดีกว่านั้นอ่านสลากก่อนนิดนึง บอกวิธีใช้กินตอนไหน มันจะไม่ได้กัดกระเพาะ ยาหลังอาหารก็ต้องกินหลังอาหารยาก่อนอาหารก็ต้องทานก่อน แล้วเรารู้พระธรรมวินัย ทั้งอ่านพระธรรมวินัยทั้งฟังธรรมแล้วก็ ลงมือปฏิบัติ อ่านสลากด้วย แล้วก็กินตามวิธี อันนี้ดีที่สุดเลย เราอ่านก่อน ฟังธรรมไปด้วยปฏิบัติไปด้วยเป็นพุทธบูชา ความรู้เราก็หาวิชาประพฤติปฏิบัติ เราก็ทำ จะบอกเหมือนกับการเดินทาง นิพพานมันอยู่ที่กรุงเทพมันอยู่ที่เดิม แต่ว่าเราเดินทุกก้าวทุกอย่างหายใจเข้าเข้าออกมีสติ คือการขยับเข้าใกล้ขยับเข้าไป ตามเส้นทางอริยมรรค อริยธรรม มีสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้น มีความอดทนความเพียรความพยายามมีขันติมี วิริยะ เป็นตัวขับเคลื่อนเดินไปขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำ ถึงเวลาก็มาทำ แล้วก็สังเกตสังกา พินิจพิจารณา วิธีการประพฤติปฏิบัติปฏิบัติแล้วความโกรธมันลดไหม ความใจร้อนใจเร็วมันลดไหมความน้อยอกน้อยใจ มันลดลงบ้างไหม ความฉุนเฉียวมันลดบ้างไหม ถ้ามันเห็นชัดขึ้น แสดงว่าใช่ เพราะว่าแว่นมันใส ก็มองเห็นตัวหนังสือชัด แต่จิตใจใสมันก็จะมองเห็น กิเลสเหมือนว่ามันเพิ่ม มันไม่ได้เพิ่มเพียงแค่มันอยู่ที่เดิมแต่เราเห็นชัดกว่าเก่า มันมีอยู่แล้ว ความโลภความโกรธความหลงถือตัวถือตน มันมีอยู่ในทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าบางครั้งเราไม่เห็น มันถูกความเศร้าหมองปิดบังอยู่ มันถูกกิเลสทั้งหลาย โมหะทั้งหลาย คุมอยู่ มันมีเมฆมีหมอกมี ควันบังอยู่ มันมองไม่เห็น แต่มันก็หมักหมมทับถมอยู่เนี่ย แต่วันหนึ่งเรามีความเพียรหมอกมันจาง เมฆมันเบาบางมองเห็นชัด อ๋อ นึกว่ากิเลสมันเพิ่มมันไม่ใช่ แต่มันเห็นชัดเท่านั้น เมื่อน้ำ เมื่อมันตกตะกอน น้ำมันใส มันก็จะเห็นว่าใต้น้ำมีอะไร แต่ที่มันมีอยู่แล้วนั่นแหละ มันมีตะกะ มีตะกอนอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าน้ำมันขุ่นอยู่ มันไม่ใส ใจไม่นิ่ง น้ำมันถูกกวนอยู่ กิเลสมันก็วิ่งวนปนกันอยู่มา มองเห็นไม่ชัด แต่เราพอมาประพฤติปฏิบัติ ความชัดมันเกิดขึ้น ความสงบของจิต มันเห็น เหมือนว่ามันมากขึ้นแต่มันไม่ใช่ แสดงว่าเรา สงบแล้ว เราใสขึ้นแล้ว อันนั้นก็เห็นว่าเออไม่ถูก อันนี้ก็เห็นว่ามันไม่ดี เมื่อก่อนมันมีแต่ไม่เห็น มันปิดบังซ่อนเร้น แต่พอมันเห็น อย่าไปปรุงไปแต่งเพิ่ม ขจัดมันออกไป ดันมันออกไป เก็บมันออกไป ทิ้งมันไป เพียงแค่รู้ อ๋อ มันเกิดขึ้นแล้ว มันเป็นไปตามมัน เพียงแค่รู้เท่าแล้วก็รู้ทัน มันก็จะกันแล้วก็แก้ ไปในตัว รู้เท่ารู้ทัน รู้กัน รู้แก้ รู้ได้แน่ก็ได้ทั้งแก้ทั้งกัน เบาๆกับมัน มันตะกอน ถ้าทำแรงมันก็ ฟุ้งกระจาย กระจัดยาก บางอย่างก็ต้องเบาๆกับมัน ในการดูลมหายใจเบาๆ หายใจเข้าพุทหายใจออกโทแล้วดูจิตอย่างเดียว มันถึงจุดหนึ่งมันหายไปหมดแล้วพุทโธสัมมาอรหัง มันจะเป็นผู้รู้ผู้เห็น รู้เห็นเห็นรู้รู้เห็น ไม่เป็นพุทธไม่เป็นโธไม่เป็นสัมมาอรหังมันนิ่ง ก็จะเห็นว่าอันนั้นโผล่มาอันนี้โผล่มาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับสลายไปเป็นผู้ดู ผู้รู้ผู้เห็นจะเป็นเอกคตานิ่ง ไม่เป็นหญิงไม่เป็นชาย ไม่เป็นใครไม่เป็นเขาไม่เป็นเราเป็นผู้รู้เหลืออยู่ แม้แต่ความเจ็บปวดมันก็จะหายไป มันจะเกิดขึ้นก็เป็นเห็นแยกกันออก เจ็บอยู่นั้นรู้อยู่นี้ เห็นตัวเองมันเห็นคนอื่น มันจะพรากออกมาจากกันทั้งเวทนาทั้งผู้รู้ รู้เข้าไปไม่รู้ ความเจ็บปวดไม่เข้าไปยึดมั่นมัน เห็นว่ามันเจ็บมันปวด อันนี้คือ เวทนาส่วนหนึ่งรู้ว่าไปยึดมั่นอีก อันนี้รู้เข้าไปเนี่ยรู้ รู้เวทนาในเวทนา รู้มันเจ็บมันปวดรู้ว่ามันยึดมั่นว่ามันเป็นขาของเรา รู้เข้าซ้อนเข้าไป รู้เข้าไปในรู้รู้เวทนาในเวทนา เป็นผู้รู้ เป็นหรือว่าเป็นผ้ากรองเป็นตะแกรงกรองร่อน รู้ว่าเจ็บขานี่เราตะกอง กองหยาบ พอแยกปุ๊บว่าโอ้ รู้ในความรู้อีกที รู้ว่ายึดมั่นเวทนามันเป็นขาของเรา เป็นตะแกรงละเอียดขึ้นมา ซ้อนซ้อนซ้อนกันนะ ความสว่างกระจ่างใสมันจะเกิด ปัญญามันจะเกิด ความยึดมั่นถือมั่นมันจะรู้ อ๋ออันนี้ เพราะเหตุนี้ยึดอย่างนี้ พอปวดขาเพราะมันเป็นขาของเรา พอรู้ว่าปวด รู้ว่าเออเราไม่ยึด มันจะแยกมันจะพรากออก สมควรแก่เวลาหมดเวลาแล้วสงบสงัดประพฤติปฏิบัติ เช้านี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญในศีลในธรรม ความงอกงามในอริยวินัยจงบังเกิดมีแก่เราทุกท่านทั้งหลายด้วยกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มาตาปิตุกุณังอหังวันทา มิก โรอุปชายาจาริยคุณังอหังวันทา มิ